เจ้าของเนี่ยต้องชอบฟุตบอลจริงๆนะครับถึงจะผลักดันและส่งเสริมลูกและก็คนในพื้นที่ได้นะครับไปนั่งพูดคุยกับทางด้านพี่แป๊ะ นะฮะแล้วก็ภรรยานะครับในการที่ผลักดันให้มีกีฬาในพื้นที่นะครับสำหรับแพภูตะวันอำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันครับ
มีบุตรสองคนครับอ่ามีคนโตก็แต่งงานมีครอบครัวไปแล้วแต่ก็ก็มีคนเล็กอีกคนก็เป็นอ่า
อืม
นักกีฬาฟุตบอลเรียนอยู่ที่พระหฤทัยคอนเวนต์พัฒนเวชนะครับแล้วก็เล่นกีฬาอยู่กับอาจารย์ณรงค์นะครับครับ
คือน้องภู
น้องภูครับน้องภูตะวันครับ
ภูภูตะวัน
ครับ
ทองมุสิทธิ์
ทอมุส
ค่ะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบสองปีครับ
สิบสองปี
ครับ
นะฮะก็เรียนอยู่ที่พระฤทัยคอนแวนต์
ครับครับ
นะครับ
ค่ะ
ครับ
โดยทางด้านอาจารย์ณรงค์ก็ดูแลอยู่
ค่ะ
ดูแลอยู่ครับ
พูดถึงลูกชายนิดหนึ่ง
ใช่
ครับ
ทำไมเขาชื่นชอบมีสายเลือดเหมือนคุณพ่อ
ก็
อืม
ก็ขออนุญาตไปอยู่โรงเรียนไปอยู่อยู่กินอยู่นอนอยู่เป็น academy ของโรงเรียนเลยนะครับก็อยู่ตั้งแต่แปดขวบนะครับก็มีครูมีโค้ชที่โรงเรียนเขาสอน
ครับ
พอได้ไปดูครั้งสองครั้งก็รู้สึกว่าผูกพันเลยครับผูกพันเด็กเด็กเล่นเขาเด็กอ่า บ้านบ้านชนบท ในหมู่นะครับไปเล่นฟุตบอลแข่งขันมีผู้ปกครองกองเชียร์เยอะ
อืม
ก็สร้างแรงบันดาลใจนะครับครับ
ณปัจจุบันก็เป็นหนึ่งเขาเล่นตำแหน่งอะไรครับพี่
นะครับ กองตอนนี้เล่นกองกลางครับกองกลางครับกองกลางครับมิดฟิลด์ครับ
อืมมิดฟิลด์มิดฟิลด์ นะครับ
ครับ
มาที่คุณแม่นิดหนึ่งครับลูกชายคน
ครับ
ค่ะ
นี้เป็นไงครับในมุมมองของ
พอเขามาบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าเขาอยากจะเล่นฟุตบอลแต่ว่ายังไม่แน่ใจว่าคุณครูจะเลือกไหมอะไรแบบนี้แต่ว่าก็มีคุณครูที่ว่าได้ให้โอกาสเขาได้เข้าไปฝึกซ้อมได้เข้าไปทดลองตรงนั้นเราก็ยังแปลกใจอยู่ค่ะว่าเขาจะไปอยู่ได้ไหมคือเขาตัวเล็กอะค่ะเขาเป็นเด็กสรีระตัวเล็กค่ะแต่เสร็จแล้วเนี่ยหลังจากที่เขาได้ไปฝึกซ้อมไปเล่นไปแข่งขันเขาก็มีมีความสามารถในตัวของเขานะคะ
อืม อืม
โค้ชที่แรกแรกเริ่มที่สร้างเขามาก็โค้ชเต้กับโค้ชก๊อฟก็คือน้องอิทธิพลอาณารงค์ตอนนี้เป็นครูฝึกเป็นครูสอนอยู่ที่โรงเรียนอุปถัมภ์วิทยาและก็
ไป เล่นอยู่โรงเรียนอุปถัมภ์วิทยาพนม
อุปถัมภ์วิทยาเดิมๆเขานะคะ
เล่นในโรงเรียนครับ
แล้วก็โค้ชก๊อฟน้องนาราทิพย์ ศรีนินนะคะตอนนี้เป็นคุณครูแล้วก็เป็นโค้ชด้วยอยู่โรงเรียนตาขุนวิทยาที่เขาเป็นคนปลุกปั้นและก็ส่งเสริมมาจนกระทั่งว่าส่งต่อไปให้โค้ชณรงค์ค่ะ
รณรงค์
อืม
ก็ก็ต้องขอบคุณโค้ชณรงค์อีกเช่นกันที่ให้โอกาสเด็กและก็รับเขาไปอยู่กับทางโค้ชไปอยู่กับทาง academy ของโค้ชที่ให้โอกาสเด็ก บ้านๆคนหนึ่งอะค่ะ
บอกว่าถึงขนาด มีสนามฟุตบอลให้กับลูกชาย
ค่ะค่ะ
นะฮะ
สร้างคือก็นึกว่าสักวัน ถ้ามีโอกาสเราต้องทำสนามให้เด็กๆเขาเขาเหล่านี้ได้ได้มาฝึกซ้อมต้องเก็บตัวนะเพราะว่าต้อง
เออ ครับ
พัฒต้องพัฒนาไปเรื่อยนักกีฬาฟุตบอลอยู่นิ่งไม่ได้นะครับ ก็สร้างสนามฟุตบอลขนาดไม่ไม่ได้มาตรฐานนะ แต่ว่าก็ใช้ได้อยู่
แต่ว่าเร็วๆนี้ก็จะมีโปรแกรมแข่งขันที่สนามแห่งนี้
ครับ เดือนเดือนอ่าตุลาครับยี่สิบสามยี่สิบสี่ตุลาครับครับ
ค่ะ ตุลาตุลาค่ะ ค่ะ
เป็นฟุตบอลระดับเยาวชนลูกชายจะกลับมาเตะไหม
ลงมาครับลงมาเตะครับ
รุ่น สิบสอง ปี
สิบสอง
ค่ะ
อ่
ปีครับ
สิบสองปีลงมาค่ะ
าเดี๋ยวได้ติดตามดูอีกหนึ่งบรรยากาศ
ครับ ครับครับ
ค่ะ
นะครับ จัดแบบไหนครับพี่ เป็นทัวร์นาเมนต์หรือว่าเป็นเป็นลีก
เป็นอ่าอ่าทัวร์นาเมนต์ครับทัวร์นาเมนต์สองวันจบสองวันครับ
สองวันจบ
ค่ะ
นะครับรายการนี้จะเริ่มเดือน
ครับครับ เดือนอ่าตุลายี่สิบ
ตุลา
ตุลาคม
สามยี่สิบสี่สองวันครับ
ยิบ
อ๋อยี่สิบสามยี่สิบสี่
สองสองวัน
ค่ะ
ก็ชิงถ้วยและเงินรางวัล
ครับ ชิงรางวัลห้าหมื่นบาท
ค่ะ
ตอนนี้ทีมเต็มแล้วมั้ง
เต็มแล้วครับ
เต็มแล้วค่ะเต็มแล้วค่ะ
เต็มแล้วเหรอฮะ
ยี่สิบสี่ทีมเต็มค่ะ
เต็ม
โอ้โห
ก็ตอนนี้ที่สมัครเข้ามาจะเป็นทีมดังๆ และก็ระดับ
ระดับแนวหน้าของภาคใต้ของของของ
เด่นเลยค่ะ แนวหน้าของภาคใต้
อืม
กรุงเทพมา
แล้วก็มีภาคกลางด้วยค่ะที่สมัครเข้ามา
อืม
ยี่สิบสี่ เต็ม
ลูกหนังติดล้อว่าจะส่งสักทีม
ค่ะ
<laughs>
ไม่ทันแล้ว เต็มแล้ว
<laughs>
เรื่องกิจการก็ถือว่าไปได้สวย
ครับ
ค่ะ
หลังจากโควิด
ครับ
เป็นไงพี่
ก็รู้สึกว่าเป็นเป็นนิมิตหมายอันดี ก็กลับมาฟื้นของของเรามันมันดีอย่างคือมนต์เสน่ห์ของเชี่ยวหลานนะครับมนต์เสน่ห์ของเชี่ยวหลานของเขาศก
อืม
นะครับ คือไม่ว่าพี่น้องจะมาช่วงช่วงหน้าฝนหน้าแล้งธรรมชาติยังคงที่นะครับ
อืม
เขียวด้วยน้ำที่ใสสะอาดป่าเขาลำเนาไพรมันมันสวยครับ
อืม
ทีนี้พอเปิดปั๊บนักท่องเที่ยวคนไทยครับก็มากันเต็มที่เลยครับครับนะครับ
ครับ ภาพที่เราเห็นขนาดนี้นะครับ ก็เป็นภาพที่ถ่ายมาจากภาพจริง
ครับ
ค่ะ
นะฮะ อันนี้เป็น เป็นลักษณะแพ
แพครับแพแพแพแคปซูล
แพ ที่เป็นห้อง
ครับ
รูมด้านในเลยใช่ไหมครับ
ครับครับ
ค่ะ
แล้วก็สามารถลงไปเล่นน้ำได้ทันที
ลงเล่นน้ำได้
ค่ะ
นะฮะ
นะครับครับ
นี่เป็นห้องพักนะครับ
ห้องพักห้องพักมีสองแพ
ห้องพัก อืม
ครับ มาเป็นหมู่คณะเป็นครอบครัวนะครับครับมาก็ที่ผมได้จัดฟุตบอลช่วงอ่าอ่าวันหยุดยาวของของเดือนตุลาก็เนี่ยเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวด้วยนะครับเพราะว่าพี่
ครับ อืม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 
อืม
น้องอ่าผู้ปกครองของนักกีฬามาแข่งขันเสร็จเสร็จแล้วก็ลงไปเที่ยวนะครับ
ครับ
รู้สึกว่าเป็นกระตุ้นอ่าการท่องเที่ยวให้กับพี่น้องในละแวกนี้ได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 ้
อืม ใช่ใช่ใช่ เพราะว่าคนกรุงเทพมาประจวบมากระบี่มา
นะครับ ครับ ครับครับ ครับใช่ครับใช่
มาเที่ยวเขื่อนเรา
ใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
นะฮะ
ใช่ครับ
คือจากตรงออฟฟิศเนี่ย เราจะต้องไปที่ เอ่อ
ที่ท่าเรือ
ที่ท่าเรือ
ท่าเรือก่อน
ค่ะใช่
ครับท่าเรือก่อนแล้วก็นั่งเรือ
นั่งเรือ
ค่ะ
ประมาณสามสิบนาทีแล้วก็ไปที่แพ
ไป ไปที่แพ
นะครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับก็ต้องจัดอุปกรณ์ให้เรียบร้อย
ใช่ใช่จัด
เรือค่ะใช่
นะครับ
เรียบร้อยครับ
ค่ะ
อ่านั่นก็เป็น
ครับ
อ่า เรื่องกิจการและธุรกิจนะครับ ถือว่าตอนนี้คือเป็นไงครับ การ การจองต่างๆ
ยอดจองก็จองอ่ามีลูกค้าพักทุกวันนะครับแต่ว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์จะเต็มตลอดเต็มตลอดครับนะครับ
อืม เต็ม
แต่ว่าถ้าวันหยุดยาวต้องนักท่องเที่ยวจะมาก็ต้องจองล่วงหน้าจองล่วงหน้าครับครับ
ล่วงหน้า เบอร์โทรที่
ครับ
ประชาชนจะจองต้องติดต่อที่ไหนครับพี่
ติดต่อออฟฟิศใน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 เฟซนะครับนะแล้วก็ในในในเว็บไซต์ของอ่าแพภูตะวันได้เลยนะ
ค่ะ
อืมคือพี่แป้นเนี่ยก็พยายามที่จะเอื้อต่อบรรดาน้องๆ
ครับ ครับผมสร้างสนามฟุตบอลหญ้าเทียมที่บ้าน ก็เพื่อเหตุเหตุผลนี้อยากให้เยาวชนท้องถิ่นเด็กในท้องถิ่นเราได้มาออกกำลังกายสร้างความรักสามัคคีนะครับ
อืม อืมถ้วยรางวัลนี่ก็ได้มาหลาย
ครับหลายๆที่
รายการ
หลายรายการ
หลายรายการ
ใบใหญ่นี่มาจากไหนครับพี่
ค่ะหลาย
ไปใหญ่นี้จาก กระบี่ครับจากอ่าอ่าสนามอันดามันสปอร์ตคลับครับ
สนามอันดามันคลับ สปอร์ตคลับ
ครับ
อันดามันโอ
สปอร์ตคลับ้ค่ะใช่ค่ะ
ครับ ครับรายการรายการใหญ่ของ
ของภาคใต้เลยนะค่ะ
ท่านพจน์ พจน์สำรวยชมเชยเป็นผู้จัดนะครับรายการ
ค่ะ
อ่า
ใหญ่
ใช่
คนนี้ดังคนนี้ดัง
ใหญ่
ใช่ค่ะ
นี่คือใบใหญ่ของกระบี่เลยนะ
ใบใหญ่ครับครับ
ค่ะใบใหญ่ค่ะ
ของปากใต้เลยแ
ครับครับ
ค่ะ
ล้วใบเล็กเลยครับแนะนำนิดนึง
ไปเล็กที่ของ
ใบเล็กอันนี้
อบจ
ใช่ไหม
อันนี้เป็นของอบจสุราษฎร์ค่ะ
ของอบจสุราษฎร์ สุราษฎร์ครับ
ค่ะอบจสุราษฎร์ค่ะ
ครับ ครับครับ
แล้วก็ยังมี อีกมากมายที่สนามก็มี
อีกมากมายค่ะ ที่สนามก็มีค่ะใช่ค่ะ
ครับ ใช่ครับหลายรายการครับก็ถ้าโซนภาคใต้จัดที่ไหนถ้าโค้ชส่งผมส่งหมดบอกเลยว่าเด็กของเราถ้าฝึกซ้อมต้องต้องไปแข่งนะ อย่าซ้อมอย่างเดียวต้องไปแข่งแพ้บ้างชนะไม่เป็นไรให้เด็กได้ประสบการณ์ได้โอกาส
มาเรื่อง มุมมองของฟุตบอลพวกเราอาจจะชื่นชอบเป็นนักฟุตบอลแต่ว่าพี่จันจิราเนี่ยไอดอลคือมาดามแป้ง
ค่ะ มาดามมาดามแป้งเลยค่ะ
อ่าถ้าเกิดว่าวันนี้เราได้บอกแกเราจะบอกไงจากความในใจที่เรากำลังเชียร์แกอยู่ เชื่อแป้งค่ะ
ค่ะเชื่อแป้งค่ะ
<laughs>
คือคือ คือติดตามมาดามมาตลอดเลยนะคะแล้วก็มีครั้งหนึ่งค่ะที่ได้มีโอกาส ได้ลงไปสัมผัสกับมาดามเลยครั้งหนึ่งที่แต่ว่าก็ได้รับโอกาสจากทั้งผู้ปกครองและก็โค้ชณรงค์นะคะและก็น้องๆจากของการท่าเรือค่ะที่ช่วยเราตรงนั้นให้เราได้ไปสัมผัสกับมาดามแล้วก็
เออ
ลงสนาม
คือได้ลงไปถ่ายรูปกับมาดามในสนามอะค่ะตอนนั้นคือคือดีใจและก็ตื่นเต้นมากค่ะคือ
ถ่ายรูป แกเคยมาที่นี่ยัง
ยังค่ะยังค่ะ
ต้องเชิญมาหน่อย
เนี่ยค่ะแล้วก็คืออยากบอกผ่านทางนี้ไปว่า
อาจจะเป็นวันที่ ยี่สิบสามยี่สิบสี่นะ
ยี่สิบสามยี่สิบสี่ค่ะ
นะ
ค่ะ
นะ
คืออยากจะ ให้มาดามเนี่ยค่ะถ้าได้ได้ดูรายการนี้นะคะได้ได้จริงๆแล้วคือติดตามมามาดามมาตลอดแล้วก็อยากจะให้ถ้าเหมือนมาดามมีเวลานะคะสละเวลานิดนึงอันนี้ค่ะอยากจะให้มาดามเนี่ยได้มาดูเด็กเยาวชนที่นี่
อ่า อ่า
ของเด็กท้องถิ่นนะคะเด็กบ้านๆมาให้เป็นแรงบันดาลใจ อะไรกับเด็กๆแบบนี้ค่ะ
นี่เรามีน้ำของเราเอง
<laughs> น้ำของตัว
น้ำน้ำเองครับน้ำครับ
นะฮะผลิตเพื่อเพื่อสำหรับแฟนๆใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ใช่เพื่อน
ค่ะ
นะฮะนี่โลโก้เป็น
เพื่อลูกค้าเพื่อ
ค้าแล้วก็อ่าอันนี้ให้มีงานมีอะไรก็
ค่ะ
ไปบริการสนับสนุนน้ำไปทุกที่
สนับสนุนน้ำไป ค่ะ ค่ะ
นะครับนะครับ
นี่ประมาณเท่าไหร่นะฮะ
ก็อ่า
อันนี้สามร้อยห้าสิบมิลค่ะ
สามร้อยห้าสิบ
ครับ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 
ค่ะใช่ค่ะ
อืม
ครับ
ชื่นใจไหมคะ
อร่อยครับนะฮะดื่มแล้วถูกหวยไหมเนี่ย
<laughs> ดื่มแล้วชื่นใจค่ะ
นะครับนี่ก็เป็นน้ำดื่มภูตะวันนะครับชื่อของ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ลูกชายด้วยเอาละครับสุดท้ายเลยนะครับจะฝากอะไรไปถึง
ค่ะ
คนที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ของเราเพื่อที่จะ
ครับ
มาส่งเสริมมาผลักดันเยาวชนเราครับพี่
ก็ ในกีฬาฟุตบอลนะครับ เป็นกีฬายอดฮิต ของของคนไทยในตอนณเวลานี้นะครับ ก็อยากฝากฝาก ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ที่มีความสามารถที่จะผลักดันต่อยอดให้
ครับ
เยาวชนรุ่นใหม่ ๆ ขึ้นมาเป็นนักกีฬานะครับ การกีฬาพาไปได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับหนึ่งมิตรภาพนะครับสำคัญที่สุดความสามัคคีนะครับ แล้วก็เป็น เป็น เกราะกำบัง ของทุกๆคนนะครับนะครับ
นั่นแหละครับเป็นบรรยากาศที่พี่เชาและทีมงานครับได้นั่งพูดคุยกับผู้บริหารของแพภูตะวันนะครับที่อยู่บนเขื่อนรัชประภาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับใครที่จะไปพักผ่อนใครที่จะไปเที่ยวในช่วงนี้ก็ติดต่อได้นะครับ
หวังจะมีวัน วันที่เรามีชัย
เรา ส่งท้ายเลยนะครับกับทางด้านพี
ต้องใช้เวลายาวไกล
อาร์ของแพภูตะวันนะครับ
ทุ่มเทแรงใจกว่าจะได้มา
น้องลูกหิน จะเป็นผู้แนะนำนะครับแล้วก็พี่เชาขออนุญาตลาเลยนะครับ
วัน แห่งศักดิ์ศรี
กับรายการลุยขอบสนามคุณพี่เชาสวัสดีครับ
วันที่มีคุณค่า
เย
เตะเท่านั้น้ที่จะได้มาถ้าปรารถนาต้องทำประตูชัย
ค่ะพี่ชาวและนี่นะคะ ตอนนี้ที่เราอยู่ตรงนี้ก็คือบริเวณของสันเขื่อนนะคะ หลักๆแล้วนะคะ พวกนักท่องเที่ยวก็จะชอบมาถ่ายรูปการเก็บภาพสวยๆเพราะว่าตอนเช้าหมอกสวยมาก
ยิงมันเข้าไปถ้าใจเธอนั้นต้องการ
พี่ชาวคือดีแบบวิวดีมาก พูดเลยตรงสันเขื่อนตรงนี้
เท่านั้น
สำหรับแพภูตะวันนะคะ
ที่จะทำให้เรามีชัย
ของเรานั่งเรือไปใกล้มากค่ะ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้า นาทีถึงครึ่งชั่วโมงเองนะคะ จุดเด่นของแพภูตะวันของเราก็คือแพแคปซูลค่ะ ที่ทุกคนเคยเห็นนอกจากรีวิวจากรูปภาพนะคะ
บอลสยาม
แต่จะบอกว่าของจริงสวยงามกว่านั้นมากๆนะคะ อยากให้ทุกคนได้ลองมาพักที่แพภูตะวันนะคะแพแคปซูลหนึ่งเดียวนะคะในเขื่อนเชี่ยวหลานค่ะ
ยอดเท่านั้นที่จะได้ไป
และการเดินทางจากตัวเมืองสุราษฎร์ธานีนะคะ ก็มาไม่ยากเลยนะคะ เราสามารถโดยสารนะคะ เป็นรถตู้นะคะ เรียกว่าเป็นรถตู้โดยสารนะคะ โดยประมาณคนละ สองร้อย บาทนะคะ เพื่อเดินทางจากตัวเมืองสุราษฎร์นะคะ มาที่ออฟฟิศของแพภูตะวันก่อนนะคะ และหลังจากนั้นเราจะมีเจ้าหน้าที่ของเรานะคะพามาลงเรือนะคะ
ของนักเตะ
ที่ท่าเรือเทศบาลเชี่ยวหลาน เรียกว่าเป็นท่าเรือที่รองรับนักท่องเที่ยวอะค่ะ ในเขื่อนเชี่ยวหลานนี้นะคะ
คือความภูมิใจของคนลูกหนัง
มาไม่ยากเลย
คือแรงพลังของความสำเร็จ จะเหน็ดจะเหนื่อยเท่าไรอย่าท้อรางวัลที่รอมันใหญ่อยู่นะ ยิงยิง ยิง ยิงมันเข้าไปถ้าใจเธอนั้นต้องการ